สถานีรัชดาภิเษก รัชดาภิเษก โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ รัชดาภิเษก Station. Please mind the gap between train and platform.
Yes, you MRT สุขุมวิท yes and interchange BTS อโศก
You will go here.
Yeah.
You can either when this stop will be.
Yes, right here. You drop down at the MRT สุขุมวิท and interchange to BTS อโศก go to
สถานีต่อไป สถานีสุทธิสาร Next station สุทธิสาร
ไม่แน่ใจ
สถานีสุทธิสาร สุทธิสาร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สุทธิสาร Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไป สถานีห้วยขวาง Next station. สถานีต่อไป สถานีสีลม ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้ Next station, Silom. Passengers can connect to the Blue Line at this station.
สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อ ตอนนี้ต้อมกะอยู่ที่สกายวอล์กที่จะเดินไปที่สถานีศาลาแลงนะครับผมนะ วันนี้ต้อมก็จะพาทุกคนมาชมนะครับผมนะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการขึ้นรถสาธารณะของคนไทยนะครับผมนะ เมื่อตะกี้นี้ที่เราขึ้นมาจากสถานีสีลมนะครับผมนะ ก็จะเห็นความเป็นระเบียบแล้วก็มารยาทนะครับผมนะ ในการขึ้นรถสาธารณะนะครับ คือเห็นเมื่อตะกี้นี้ก็เหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่ในขบวนรถเลยนะครับผมนะ เพราะว่าเขานั้นมีมารยาทนะครับผมนะ การพูดอะไรเขาก็จะไม่พูดนะ เสียงดังนะครับผมนะ ปกติที่มาเมื่อกี้นี้ไม่เห็นใครพูดอะไรนะครับผม เพราะว่าเขาเป็นระเบียบแค่ไหนนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กที่จะเดินไป BTS ศาลาแลงนะครับผมนะ ตอนเย็นนะครับผม เวลา 6 โมงนะ นี่ครับ เขาก็จะเป็นระเบียบมากนะครับผมนะ คนไทย ไม่ใช่ว่าอวยนะครับผม แต่เป็นเรื่องจริงนะครับ เวลาขึ้นรถนะครับผม นะครับ คนเยอะมากนะครับผม ตอนเย็นๆ นะครับ ย่านนี้ ย่านสีลมนี่ บอกได้ว่าตอนกลางคืนนี่ โอ้โห นักท่องเที่ยวทุกคนเดินกันเยอะนะครับ ย่านนี้นะ นี่ข้างหน้าเราก็จะเป็น BTS ศาลาแลงนะครับผมนะ ตอนนี้ต้อมก็จะเดินทางไปที่ช่องนนทรีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อตั๋วโดยสารก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่ข้างบนสถานีนะครับ ครับ โอ้ คนเยอะมาก โหเราจะได้ต่อคิวไหมเนี่ย น่าจะไล่ต่อแน่นอนนะครับคนเยอะขนาดนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปต่อคิวก่อนนะครับผมนะต่อคิวซื้อตั๋วนะครับ นี่ครับผมนี่ก็คือ การ ต่อแถวนะครับผมนะในการขึ้น รถไฟฟ้านะครับผมที่สถานีศาลาแดงนะครับ ผมความเป็นระเบียบ ก็จะมี แบบนี้นะครับผมแต่ว่าเป็นสถานีที่ จะมุ่งหน้าไป ปลายทางหรือว่าต้นทางบางหว้านะครับผมนี่ เขาก็จะต่อแถวกันแบบนี้นะครับผมนะ ครับไม่มีการแซงคิวด้วยนะครับผม เป็นระเบียบจริงๆนะครับคนไทยเนี่ย นี่ชาวต่างชาติมาก็ต้องไล่ทำตามนะครับผมนะเห็นคนไทยยืนแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งเข้าสถานีแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะให้คนในขบวน ออกก่อนนะครับผมนะค่อยเข้าไปข้างในนะครับผม ครับ แล้วก็ให้คนอยู่ข้างในออกมาก่อนนะครับผม นี่ครับ เข้าไปแล้วนะครับผมนะ แน่นเลยทุกคน <laughs> โอ้โหทุกคน คนเยอะจริงๆนะครับผมนะตอนเย็น นี่นะครับผม ในสถานีนี้ก็จะมีร้านค้านะครับผมนะ ก็เยอะพอสมควรนะครับผม นี่ครับเมืองไทย สกายวอล์กนี่ก็แต่ละสถานีนี่เกือบจะมีครบทุกสถานีนะครับผม สำหรับสกายวอล์กนะครับผม การเดินเขาก็นี่ครับ ก็จะแยกฝั่งอย่างชัดเจนเลยนะครับผม ครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเดินทางขวานะครับผมนะ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเดินทางซ้ายนะครับผม กะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกะจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ก็ฝากพี่ๆ FC นะครับผม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต้อมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ